เพิ่มค่าคนมาที่มันก็บ่ได้หลายกันนี่ ซุ่มหางเครื่องมันอาศัยว่ามันได้ติดหน้าร้านซื่อ
ต่อไปนี่แหละ อีกสองคู่ใช่ไหม
จะลงสอทอบ่ จะลงสอทอบ่ ฮะ โอร้านจะลง ว่าจะลงบ่โยจะลงบ่ โอ้จะให้ร้านลง บ่สมัยหน้าคุณจะลงบ่ ที่ใดบ่เคยได้ไปสีวิไล อยู่น้องค่ายไป บ้าน โอ้
กับไหว้ครูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวชมผลงานกันคู่นี้โทนส.สมหมายเพชรสองคมศิษย์สาธิตนะครับนี่มี ทุนการศึกษาข้างละ 2,500 บาทครับคู่นี้ ชอบแดงก็เชียร์โทนส.สมหมายครับชอบน้ำเงินก็ เพชรสองคมศิษย์สาธิต นะครับ คู่นี้ในพิกัดน้ำหนัก 46 กิโลกรัม กรรมการบนเวทียังคงเป็นหน้าที่ของกรรมการสลายุทธรัตนะนะครับให้คะแนนข้างล่างมี ณรงค์ชัยแจ่มจำรูนเจริญผลจันเปาะและก็กมลนันทพล เกมยกแรกยกที่หนึ่งครับ โทนแดงเพชรสองคมน้ำเงิน ได้ช่วงนิดนึงครับ จะได้ชัยไหม จังหวะ วางแข้งสูงครับ ขาลอยเลยล้มไป โทนมุมแดงครับ แข้งขวาเบิกล่องนำทางไปก่อนแข้ง คืนโต้ขึ้นมาเหมือนกันเพชรสองคม ซ้ายพับในเข้ามาเพชรสองคมแข้งขวาขึ้นไปโทนแข้งซ้ายพับในต่อยขวาไว้โทนวางแข้งขวา โทนวางแข้งขวาไว้ แข้งขวาสูงต่อยขวาตามโทน ขยับเข้าหาแข้งขวาเจ้ายาวแข้งขวาเบิกล่องนำทางไปก่อนสับศอกเข้ามาเพชรสองคม เอาซ้ายเชือกครับเชือก ขยับไม่ได้จังหวะครับยังไม่ออกครับ มาตรงพื้นที่ที่มันแห้งๆหน่อยครับตรงที่มุมให้น้ำมันอาจจะ ลื่น ถีบไว้เพชรสองคม จังหวะจะถีบจะเตะนะครับโดนถีบทำลายจังหวะเอาไว้เสียจังหวะไป โจน แข้งขวาสูงยังไม่ลึกพอครับดึงจังหวะหลบ แข้งได้สักก้อนแข้งขวาพับล่างแข้งขวาสูงทีหนึ่งฝันศอกเข้ามา เพชรสองคม วงใน ไล่แขนอยู่แย่งศอกอยู่ ยังไม่ได้ครับยังตีกัน ไม่ ง่ายเท่าไหร่ แข้งขวาไว้เพชรสองคมแข้งขวาทำงานไปเรื่อย แข้งขวาคืนไปเหมือนกันโทนแข้งขวาตัดล่างใส่ซ้ายเข้ามาใส่ซ้ายเข้ามาทีนึงเพชรสองคมแข้งขวาคืนไป แข้งขวาดักเอาไว้โทน ขยับเร็วเข้าหาเพชรสองคม ขยับไม่ได้จังหวะครับ ดึงจังหวะหลบแข้งได้ซะก่อนเพชรสองคม หมดยกที่หนึ่งครับพักสักครู่เดียวได้ตามต่อยกสอง ยกที่สอง ถีบซ้าย ทำลายจังหวะมอนยันหลักได้สวยเลยทีเดียวครับเพชรสองคม แข้งขวามาโทน พยายามจะถีบ วงในชุดนี้ ล็อกไว้กดไว้ โอ้ ให้เวลาแล้วครับมา ว่ากันต่อ แข้งขวามาโทน แข้งซ้ายเพชรสองคมสลับด้วยแข้งขวาพับใน แข้งขวาโทน แข้งซ้ายแข้งขวาเข้าไปเพชรสองคม เพชรสองคมตีเข้าขวา โทนฟันศอกขวา โทนตีใส่ขวา โทนฟันขวาไว้ แข้งขวาทีหนึ่ง โทน แข้งขวาทีหนึ่งโทน ขวาต่อยขวาไว้โทน แข้งขวาโดนถีบไว้ เพชรสองคมถีบเอาโทนล้มลงไป
คู่ระวังกระจับนะ
แข้งขวาแข้งขวาทีหนึ่งโทน แข้งขวาได้ใส่ขวาตามโทน แข้งซ้ายคืนไปเพชรสองคมแข้งขวาคืนมา หมดยกพอดีครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับเดี๋ยวตามต่อในยกที่3ยก3ครับมาลุ้นกันต่อ แข้งขวาของโทนแข้งขวาของโทน แข้งขวาของเพชรสองคม โทนตีเข้าขวาเพชรสองคมฟันศอกซ้ายโทน ตีเข้าขวาเข้ามา โทนวางแข้งขวาเพชรสองคมเตะซ้ายเตะขวาเข้าไป โทนวางแข้งขวาไว้ วงใน โทนตีด้วยเข่าขวา เข้าขวาทีนึงเตะซ้ายเตะขวาเข้าไปโทน โทนตีเข้าขวาพลิกมาดัน เอาเพชรสองคมล้มลงไปด้วยนะครับพาที่เชือก แข้งขวาต่อยขวาไว้โทน โทนฟันศอกขวา โทนตีเข้าขวาหักมาตีด้วยเข่าขวา โทนตีเข้าซ้ายฟันศอกขวาโอ้วันแล้ว ต้องมือฟังไว้ก่อนโทน กรรมการนับ ไม่ไหวแล้วครับเกมยุติแล้วครับโดนชุดนี้ชุดใหญ่เลยทีเดียว
ตีครับไปละ ในเป็นมวย
โทนชนะเตะก้นน็อกเอาท์ไปในยกที่3นี่